จูเนียร์ป่าเถื่อน
ขอจับนิดเดียว ขอจับนิดเดียว โอ้โอ้โอ้ย ขอจับหน่อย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  ขอร้อง ฉันขอร้องแหละ ฉันขอจับเธอหน่อยได้ไหม หน่อยนี่
นี่คือกรงไก่ถ้าคุณ พ่อมีกรรไกรหรือมีดอะไรที่มันตัดอันนี้ได้ไหม
ตอนนี้พ่อไม่มี
หรือมีด
แต่หนูหนูหนูก็หนูก็วัดมัดเอาแค่นั้นสิลูก เพราะเวลาเราตัดเชือกเราจะใช้กลับมาใช้ประโยชน์อีกไม่ได้ใช่ไหมเราก็ย่อสิเราย่อย่อแล้วก็เหลือเออย่อย่อ
ไม่เลย
อ่าย่อแล้วก็มัดมัดมัดพันเอาไว้ม้วนม้วนที่ลูกม้วนเข้ากับผนัง
ตัวนี้นิสัยดี
ทำไมมัน
อ่าลองลองลองคิดดูซิว่าจะม้วนยังไงแก้ปัญหาสิ ให้ระยะมันแค่นี้ ลองทำดูสิ
ไก่แต่ละตัวโดนไฟกัด
อ่า ทบเออ แล้วก็มัดเข้ากับ เออ แล้วก็ดึงอ่าเก่งครับ เห็นไหมเราแก้ปัญหาได้แล้ว อืม เราไม่ต้องตัดเพราะตัดแล้วเรากลับคืนมาไม่ได้เออเวลาเชือกยาวเราก็ม้วนม้วนใช้ประโยชน์แค่ช่วงสั้นๆก็
แต่มันลอยได้แค่นิดเดียวเนี่ยนะ
หนูก็ขยับขึ้นสิลูกขยับเชือกขึ้น เมื่อกี้ช่วยน้องขยับเชือกขึ้นสิไม่ถึงไม่ไอตัวไอตัว